พระอาจารย์บอกไม่รวยไม่ยอมเนาะ
ครับ
จำคำพระอาจารย์ไว้นะไม่รวยไม่ยอมแต่ก็ว่าก็ว่าเถอะมาหาพระอาจารย์นี่ประมาณนับครั้งได้ไหม
นับไม่ได้แล้วครับ
ประมาณยี่สิบครั้งได้ไหมเนี่ย
ครับยี่สิบกว่าครั้งแล้วครับ
ยี่สิบครั้งถามก็ถามเถอะเคยมีโชคกับเขาบ้างไหมมาเนี่ยฮะ
เพิ่งมีนี่ครับอาจารย์ครับมาจนมีครับ
เพิ่งมี อันนี้ มาจนมีอันนี้ได้เท่าไหร่
ได้หกแสนห้าครับ
ได้หกแสนห้า
ครับ
ปอ นี้ก็ มืดค่ำแล้วนะ ท้าวเวสสุวรรณของเราที่ได้ เช่าบูชามาก็ ญาติโยมญาติธรรมก็หลั่งไหลมากันเยอะเลย มีทั้งปู่เวสสุวรรณพระพุทธรูปและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนแต่ยายคนนี้นั่งรอพระอาจารย์ตั้งนานแล้วเนี่ยฮะอันนี้มารอพระอาจารย์มานั่งเฝ้าพระอาจารย์กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เช้าค่ะรอสวดมนต์
ตั้งแต่เช้าคือ
ชื่นชมบารมีพระอาจารย์ค่ะสุขใจ
อ๋อคือไม่ไปไหนเลยนะ
ไม่ไปค่ะ
โอ้โห
สุขใจค่ะ อยู่ใกล้พระอาจารย์
เนี่ยเป็นไงบ้างอ่ะ
<laughs> ก็สุขใจนะคะ
สบายใจเนาะ
สบายใจค่ะ
สบายใจโอ้โหก็เลยนั่งชม
นั่งทั้งวันชมบารมีค่ะ
บารมีทั้งวัน ยิ้มทั้งวัน
ค่ะ
ไม่รวยไม่ยอมเนาะ
ครับ
จำคำพระอาจารย์ไว้นะไม่รวยไม่ยอมแต่ก็ว่าก็ว่าเถอะมาหาพระอาจารย์นี่ประมาณนับครั้งได้ไหม
นับไม่ได้แล้วครับ
ประมาณยี่สิบครั้งได้ไหมเนี่ย
ครับยี่สิบกว่าครั้งแล้วครับ
ยี่สิบครั้งถามก็ถามเถอะเคยมีโชคกับเขาบ้างไหมมาเนี่ยฮะ
ครับมาจนมีครับ
อันนี้ มาจนมีอันนี้ได้เท่าไหร่
ได้หกแสนห้าครับ
ได้หกแสนห้า
ครับ
ปอตู คือเจ้า เจ้าไปเฮ็ดจังไดจะได้หลายปานนั้นเจ้าเอายันค่อยไปบ่
ครับเอายันพระอาจารย์ไป
ทั้งยัน ทั้งยันทั้งรูปประคำทั้งเสือ
ครับครับ
ผู้ใดฝันนะ
เป็นเนี่ยครับ
เมียบ่
ครับ
เมียหน่อยบ่เมียหลวงเนี่ยฮะ ฝันว่าจะได
เนี่ย เพิ่นฝันมาบอกเป็นโตเลยครับ
ปอตู
ห้าศูนย์สี่เลยครับ
ห้าศูนย์สี่เลย
ครับ
ฝัน
ฝันฝันว่าจักเป็นผู้ใดมาบอกว่าห้าศูนย์สี่เด้อว่าซั่น
เอเมนปูน้ำบอกเลย
สิแม่นปู่
แน่เจ้ามากับพ่อใหญ่นี่ตลอดเนาะ
ว่า แม่นจ้ะ
โอ้เมื่อวานนั้นก็คอยก็เจิมมือให้เจ้า
แม่น
แม่น
ครับ
จ้ะ
บอกพ่อใหญ่
ครับ
แล้ว